ตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ ทำไมไม้รู้สึกเหมือนมันแข็งขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย อันหนึ่ง โอ้ยบัวนมโอ้ยบัวนม เฮ้ยเฮ้ย เออสวัสดีครับ เอ้ยบัวนม นี่ฉันเป็นคนจนจะมาขายขวานกับนายนะโอ้ซื้อของฉันดีกว่านะของฉันแพงนะแต่ดีนะ ผมไม่ค่อยมีตังค์อะดิงั้นผมขอซื้อคนจนครับ โอเคจัดไป เท่าไหร่ครับเนี่ย1 บาท โอเค1 บาทเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาขวานก่อน อันนี้ อ๋อขอบคุณที่ใช้บริการนะครับลูกค้า เฮ้ยดูสิว่าจะเร็วแค่ไหนก็เชียว โอ้ เป็นไงเป็นไง มันก็เหมือนเดิมอ่ะ งั้นผมเอาคืนไปเลย อะไรวะเอาเงินไปด้วยเอ้ย เอานี่กี่บาทครับ1 ล้านบาท อ๋อได้ครับจัดไป อันนี้เมื่อกี้บอกไม่มีตังค์ไงผมรอเล่นครับพี่ผมมีตังค์นี่ครับ เอาไปเลยครับพี่ นี่ พี่เอาไปเลยครับพี่ ไหน1 ล้านบาทดูซิว่าจะเร็วแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวดูดิอุ้ยนี่อะไร ตัดต้นไหนดีนะ ต้นนี้ดีไหมนะเอ้ย อ๋อ ปึ๊บเฮ้ย <gasps> เฮ้ย ทีเดียวพังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดทีเดียวพังเลย บล็อกเดียว ปึ๊บ โอ้โหอย่างนี้ตัดให้หมดป่าเลยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ เอ้ยจะตัดให้หมดป่าเลยฮ่าฮ่า เอ้ยเดี๋ยวก็ป่าไม้ครับอะไรอะไรก็ป่าไม้อะไร ฮะก็ป่าไม้อะไร นี่ก็ป่าไม้เหรอได้ดิ นี่ก็ป่าไม้เหรอตัดได้หมดป่าเลยไอ้ยังไงล่ะก็ป่าไม้เหรอ ก็ป่าไม้ก็ช่างมันดีก็ป่าไม้ ก็ป่าไม้ได้ไม้ไปแล้วเว้ยเอ้ยกลับมานี่อ้า